สวัสดีครับศรัทธาสาธุชนที่เคารพ ผมชื่อเข้มมฤคพิทักษ์ อดีตรับราชการเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มีเหตุที่น่าอัศจรรย์ตื่นเต้นก็คือ องค์ท่านมานิมิตในฝัน และมีองค์การบอกให้ผมเป็นผู้สร้างองค์นี้ด้วยการแกะไม้ตะเคียนทอง และเป็นปางที่ท่านบอกว่าต้องเป็นปางที่ไม่มีในประเทศไทย ต้องเป็นปางที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด แปลว่าห้าเศียรประทับสิงโต ปางนี้ชื่อว่าเหลภคณปติ ห้าเศียรประทับสิงโตเป็นปางที่กษัตริย์อินเดียโบราณทุกองค์ต้องบูชาปางนี้ เศรษฐีมหาเศรษฐีอินเดียจะมีปางนี้อยู่ในบ้านของท่าน ท่านเสด็จมาจากเบื้องบน ท่านต้องประทับสิงโต แล้วสิงโตต้องเดินอยู่บนก้อนเมฆ สิงโตต้องก้าวขามาข้างหน้าหนึ่งก้าว มีความหมายว่าให้ศรัทธาที่มาที่นี่เนี่ยมาสักการะมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง ปางนี้เป็นปางบารมี เป็นปางผู้นำ เป็นปางที่มีอำนาจวาสนา เป็นปางที่มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีเหตุที่น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษก็คือ วัสดุที่แกะสลักตรงนี้นี่คือไม้ตะเคียนทองที่มีอายุกว่าห้าร้อยปี
มาจากไหน
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกินกว่าที่เราคาดหมายเอาไว้ ไม้ตะเคียนยาวสิบกว่าเมตร
เราได้ไม้ตะเคียนจากที่ไหนนะคะ
ไม้ตะเคียนทองนอนอยู่ใต้ดินมาเป็นร้อยปีแล้ว ปรับพื้นดินจะปลูกบ้านจะลงเสาพอไปเกาะ เปิดหน้าดินก็ไปเกาะเจอ ไม้ตะเคียนทอดนี้นอนอยู่ใต้ดิน ต้องสักการะขอขมาต้องจุดธูปเทียนเชิญ ท่านก็ขึ้นมา ในวันที่ขึ้นมาเนี่ย ไม้ท่านนอนอยู่ สูงเท่ากับหัวเรา ยาวสิบกว่าเมตร ตัดครึ่งหนึ่งก็แกะสิงโตได้หนึ่งตัว ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็แกะพระพิฆเนศได้ทั้งองค์ แล้วเหลืออีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องแกะเจ้าแม่ตะเคียนทองประทับอยู่ตรงนั้น นั่นคือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่แกะจากมวลไม้ท่อนเดียวกันทั้งหมด เมื่อเอื้อนเอ่ยถึงเจ้าแม่ตะเคียนทอง ก็มีญาณมาบอกเราว่า องค์มหาเทพองค์นี้อาศัยร่างเจ้าแม่ตะเคียนทอง ถ้าไม่แกะเจ้าแม่ตะเคียนทองไม่ประทับไว้คู่กันแล้วเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์จะไม่เพียงพอ ไม่เป็นการให้เครดิต ไม่เป็นการให้ความสำคัญ ไม่เป็นการให้การยอมรับเจ้าแม่ตะเคียนทอง ก็เลยต้องแกะเจ้าแม่ตะเคียนทองมาประทับวางคู่กันไว้เพื่อให้ศรัทธาได้มาสักการะคู่กัน เจ้าแม่ตะเคียนทององค์นี้ สวยเหมือนนางงาม รูปร่างสวยมากและผมเนี่ยเป็นคนออกแบบชื่อแม่นางอัญมณีคเนศเทวี คนที่มาที่นี่สักการะเรียบร้อยแล้วจะต้องไป สักการะเจ้าแม่ตะเคียนทองท่านเป็นเทพแห่ง โชคลาภ กลับกล่าวสำหรับองค์นี้เนี่ยแกะอยู่หนึ่งปี ใช้ช่างเจ็ดคนแกะที่ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ มีเหตุอัศจรรย์สองข้อ ที่อยากจะเรียนไว้ ให้เป็นการบันทึกเอาไว้ให้ศรัทธาสาธุชนได้รับทราบว่าเป็นความพิเศษอย่างเหนือกว่าความพิเศษหนึ่ง วันที่เรารับนิมิต แล้วแกะองค์นี้ไม่มีสตังค์ เหตุอัศจรรย์ก็คือพอลงมือแกะแล้วสตังค์มาเรื่อยๆมาแบบที่ท่านประทานมาให้ เราไม่ได้ไปขอกู้ขอยืมขอบริจาคไปขอสตังค์ใครเลยแต่มาเรื่อยๆถามว่ามาได้อย่างไร มาเพราะว่าไม้ที่ใหญ่ขนาดห้าคนโอบ พอแกะองค์นี้แล้วเนี่ยไม้ที่เหลือบางส่วนเนี่ย เล็กบ้างใหญ่บ้างแต่เป็นไม้มวลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากท่านเขาก็บอกว่าขอองค์เนี่ยแกะให้หน่อย ศรัทธาก็บอกอย่างเนี้ยแกะให้หน่อยแต่ว่าขอไม้เนื้อเดียวกันไม้เหล่านี้ก็เลยออกไปเป็นระยะระยะ องค์นี้สามหมื่นองค์นี้สองหมื่นองค์นี้หมื่นห้า เมื่อสักครู่เนี่ย องค์หนึ่งปางนี้ออกไปสองหมื่นห้า ไป เกาะสมุยจังหวัด สุราษฎร์ธานีเมื่อสักครู่นี้เพิ่งออกไป คือไม้ ที่เหลือจากท่านเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ใครๆก็อยากได้แล้วเป็นปางนี้ด้วยปรากฏว่าออกไป เงินมันก็เลยมาต่อลมหายใจให้เราได้แกะจนกระทั่งสำเร็จเรียบร้อยด้วยเวลา สิบสองเดือน นี่เป็นเหตุอัศจรรย์ข้อที่หนึ่ง มีเหตุอัศจรรย์อีกข้อหนึ่งก็คือ ท่านมานิมิตในฝันแล้วเราลงมือแกะเนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าองค์นี้จะประทับที่ไหน ไม่มีจุดหมายปลายทางใดๆทั้งสิ้นแกะไปเถอะ อีกปีหนึ่งถึงจะเสร็จดังนั้นก็ต้องแกะไปเรื่อยๆ ผ่านไปครึ่งทาง ได้หกเดือน ท่านก็มานิมิตในฝันเดี๋ยวท่านบอกว่าเดี๋ยวจะหาที่ประทับที่สมบารมีเอง ท่านมานิมิตบอกว่าเดี๋ยวท่านจะหาที่ประทับที่สมบารมีเอง เราก็ยังไม่ทราบว่า สถานที่ประทับสมบารมีคือแบบไหนคืออย่างไร สิบเอ็ดเดือนผ่านไป แกะสลักไปเลี้ยวเดียวเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นก็คือ อีกหนึ่งเดือนจะเสร็จ จู่ๆ ก็มีโทรศัพท์สายตรงมาที่เรา ท่าน ประธานบริษัทไทยเบฟเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีโทรศัพท์สายตรงมาหา แล้วบอกว่าองค์ที่ประทับสิงโตเนี่ยให้เอามาประทับที่นี่ เป็นไปได้อย่างไรว่ามหาเศรษฐีอันดับ สุดยอดของประเทศไทยจะโทรศัพท์มาหาเรา แล้วบอกว่าองค์นี้ให้มาประทับที่นี่ นี่เป็นเหตุที่ อัศจรรย์ข้อที่สองท่านโทรมาวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พอ สิบแปด มิถุนายนหนึ่งเดือนพอดีพอดีก็มาประทับตรงนี้ นี่เป็นเหตุอัศจรรย์ข้อที่สอง อยากจะกราบเรียนกับท่านที่เคารพว่าองค์นี้ เป็น องค์ที่เข้าไปสัมผัสเข้าไปอยู่ใกล้ๆจะขนลุกจะใจสั่นเพราะท่านจะส่งพลังแรงกล้ามาให้เรา มีศรัทธาเข้ามาบอกว่าเข้าไปไหว้มาหลายองค์ เป็นปูนปั้นเหล็กหินปูนทรายไม่เคยมีชีวิต เป็นองค์หล่อโลหะ โลหะไม่เคยมีชีวิต แต่ว่าองค์นี้ท่านมีชีวิตเมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ท่านเป็นอภิมหาไม้ตะเคียนทอง ดังนั้นองค์นี้จึงศักดิ์สิทธิ์เหลือประมาณ แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายมาสักการะขอพรกัน เปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนกระทั่งถึงสองทุ่ม แล้วก็ ไม่ต้องเตรียมอะไรมา มาถึงที่นี่แล้วเนี่ย มาสัมผัสท่าน มากระซิบหนู ไม่มีแล้วองค์มหาเทพที่เป็นไม้ตะเคียนทองแล้วศักดิ์สิทธิ์ในระดับนี้มีองค์เดียวในประเทศไทยด้วยความขอบพระคุณครับ